หงายท้องกันสี่ทิศนะครับ หันไปหัวไปทางซ้าย ทางขวา
Ice in my veins, I've been driving this train.
หันหางเข้ามานะครับ
See it in the flame, there's no stopping this flame.
เราก็หมุนนะครับ
'Cause I came to the game and I came to play. How I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great.
ลมแรงนะฮะลมแรง
Popping off, singing.
สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกๆคนนะครับแล้วก็ยินดีต้อนรับสู่ช่องเอกสายหมุนนะครับ วันนี้ก็มาพบเจอกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับก็ไม่รู้จะเอา คอนเทนต์อะไรมาฝากกับเพื่อนๆนะครับแต่ก็ยังทำคลิปต่อเนื่องกันแบบว่าเรื่อยๆนะครับก็มาถึงขั้นนี้แล้วนะครับก็จะต้องมาพูดมาคุยกันยังไงก็เราก็รัก RC เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับผมก็มีตัว Ally Sport V2 นะครับมาบินเก็บเบสิกพื้นฐานกันบ้างนะครับท่านผู้ชม นะครับก่อนเข้ารายการก็ขอแนะนำ Servo Turbo Pro เฟืองเหล็กนะครับ ตัวละ100 บาทใครสนใจก็ ทักมาซื้อได้นะครับขายอยู่ที่ตัวละ100 บาทเองนะครับเป็น Turbo Pro เฟืองเหล็ก ใส่เฮลิคอปเตอร์นะครับบินหงายท้องตีลังกาก็ทำมาแล้วนะครับแต่ตอนนี้ผมมีฮออยู่ลำเดียวนะครับแล้วก็จะมีฮอที่เข้ามาใหม่อีกหนึ่งลำนะครับก็จะเป็นตัว DEVIL X360 นะครับ มีแบตอยู่2ก้อนด้วยนะครับก็กำลังเข้ามาแต่ไม่มีวิทยุนะครับถ้าใครที่กำลังมองหากับ ตัว เฮลิคอปเตอร์นะครับมือสองแบบว่าราคาแบบว่าที่แบบ ผ่านการการันตีโดยการบินจากเอกสายหมุนแล้วนะครับก็จะมาบินหงายท้องตีลังกาให้ดูแหละทดสอบแล้วก็เดี๋ยวมาดูสภาพฮอกันนะครับว่าจะเป็นยังไงตอนนี้ ยังมาไม่ถึงนะครับเดี๋ยวก็คงจะมานะครับยังไงก็ฝากกับเพื่อนๆที่ใครกำลังมองหาฮออยู่นะครับรีบทักกันเข้ามานะครับเพราะว่ามาแป๊บเดียวก็ไปแน่นอนนะครับราคานี่ก็เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับอาจจะอยู่ที่ ประมาณ10,000เนี่ยแหละราวๆนี่แหละนะครับ ประมาณ 9,000 หมื่น 9,000 หมื่นราวๆเนี่ยต้องขอดูสภาพก่อนว่าเป็นยังไงนะครับ วันนี้นะครับมาบินกับตัว Ally Sport V2 กันบ้างนะครับลำนี้ก็ ถือว่าได้รับความนิยมค่อนข้างที่จะสูงในช่วงนี้นะครับ ก็ผมไปโพสต์ลง ในกลุ่มที่เขาเล่นกันอย่างเงี้ยแหละก็คือเป็นฮออย่างเงี้ย ผมก็ ในความที่ว่าเราเล่นฮอลำนี้อยู่แล้วก็อยากที่จะ บอกกับเพื่อนๆนะว่าลำนี้ก็บินได้นะลำนี้ก็สามารถที่จะมาหงายท้องตีลังกาได้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือหาซื้อได้ไม่ยากนะครับมือทรงมือสองเต็มไปหมดนะครับหรือว่าใครจะให้ผมประกอบเป็นลำใหม่ไม่ว่าจะเป็นทาลอต หางสายพานผมก็ทำให้ได้นะครับแล้วก็เอามา test บิน 3D ส่งงานแบบนี้นะครับ ลำนี้นะครับ ก็ บินดีนะฮะชุด head เป็นพลาสติกนะครับตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นอลู servo นะครับ ยก piece ผมเปลี่ยนเป็นแบบว่าดีๆใส่นะครับ ก็จะเป็น Servo King นะครับ Servo King แล้วก็มอเตอร์เนี่ยนะครับ pinion เป็นเฟืองเฉียงนะครับ แล้วก็ 3,400 kV อะไลตูดดำเขาเรียกว่าลายตูดดำมันจะมีอะไลตูดดำกับอะไลตูดแดงนะฮะ ใช้ได้ทั้ง2ตัวนะครับอะไลเนี่ยคือถ้าเป็นมอเตอร์เนี่ยเอามาใส่เนี่ย จะต้องอยู่ที่ประมาณ 3,400 kV ถ้าประมาณ 3,800 kV หรือว่า 4,000 kV เนี่ยผมไม่ค่อยอยากแนะนำให้เอามาใส่กับฮอไซส์450 นะครับ blade นะครับ ตอนแรกใช้เป็น JR รู้สึกว่ามันจะยาวไปนิดนึงนะครับ พอเวลาช่วงที่เล่นหนักๆมันจะมีใบฟันใบหางนิดนึง ก็เลยเปลี่ยนดีกว่านะครับก็เลยเปลี่ยนมาเป็น 325 เป็นแบบ tie rod แบบนี้นะครับ แนะนำอันนี้คือมาแนะนำกันนะฮะมาแนะนำแล้วก็ speed control ก็อยู่ที่ 60 แอมป์ Platinum Hobby Wing นะฮะ กล่องเนี่ยก็เป็นกล่องที่แบบคู่ตัวของผมนะครับ ก็จะเป็น Beast X เวอร์ชัน3นะครับ อยู่ในนี้นะครับ อยู่ใต้นี้ จะวางตรงนี้ไม่ได้นะครับ เพราะว่าตรงนี้มันเป็นลาดเอียง พอมันเป็นลาดเอียงปุ๊บพอวางกล่องกล่องก็ต้องเอียงมันไม่ถูกต้องนะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องมาวางตรงนี้ นะครับ พอวางตรงนี้ปุ๊บเราก็ต้องเอานิ้วสอดที่จะเข้าไปกดตั้งค่าฟังก์ชันต่างๆ ได้ด้วยนะครับ สายไฟมันก็จะออกโค้งๆมาแบบนี้นะครับ โค้งๆจากตูดกล่องขึ้นมาแบบนี้ servo กันหางนะครับ ตรงเนี้ยไม่รู้ว่าผมเรียกถูกหรือเปล่านะครับ ผมเรียกว่าสระเอ ไอตัวที่มันเกาะกับบูมทั้ง2ตัวนะครับ ตัวเนี้ยที่ผมเรียกว่าตัวสระเอตัวสระเอตัวเนี้ยก็คือจะมี2ตัว ซึ่งจะต้องเอา servo กันหางเนี่ยมายึดติดกับตัวนี้เพื่อที่จะตั้ง limit ในการคันชัก ให้ หางมันทำงานแบบว่าซ้ายขวาแบบพอดีนะครับ ถ้าอยู่ตรงกลางเนี่ยก็จะเฟืองก็ arm servo มันก็จะตั้งฉาก หรือจะไม่ตั้งฉากก็ได้ แต่ให้พยายามให้มันตั้งฉากให้มากที่สุดนะครับ หรือถ้ามันไม่ได้เราก็ขยับ servo ไปมาได้นะครับ โดย เราการที่เราขัน 1.5 2 ตัวนี้ นะครับ ออกมาแล้วก็ขยับไปมาได้นะครับ ที่ผมจะต้องทำแบบนี้เพราะว่า เกลียวมีด้านเดียว ด้านนี้ซึ่งจะต้อง ขัน ตัวหูลิงเข้าไป แต่ด้านนี้มันไม่มีเกลียว ผมก็เลยจะต้อง ทำเป็นตัว U แล้วก็ยึดใส่ในรู ของ arm servo แบบนี้นะครับ ใครจะมาทำตามก็ได้หรือไม่ทำก็ได้แล้วแต่นะครับ แต่ผมทำแบบนี้ก็คือง่ายดีนะฮะ ขาสกีก็เนี่ยครับ บูม ตัวนี้อันละ50-60 บาทมั้งผมไม่แน่ใจชุดหางสายพานนะฮะ นะครับ ชุดหางสายพานโหลมแรงอ่ะ เนี่ยอย่างเงี้ย ก็บินได้ประหยัดประหยัดนะครับ ชุดไฟขอให้ชุดไฟเทพๆหน่อยนะครับ ตัวลำเป็นสายพานแบบนี้ก็ถือว่า จบนะครับอ่ะเดี๋ยวไปบินกันเลยดีกว่าวันนี้นะฮะก็ โหลมแรงอ่ะก็อาจจะบินแค่ basic เบาๆนะครับวันนี้ลมแรงมากๆเลย นะครับดูผมนี่เปิดหัวเถิกไปหมดเลยนะ <laughs> โอเค ไปบินกันเลยดีกว่านะครับ เก็บ basic พื้นฐานนะครับท่านผู้ชม เบาๆยามเย็นนะครับใกล้พลบค่ำแล้วนะครับ โหลมแรงอ่ะ บินเพื่อความสุขนะครับ โหลมแรง ขอเปิด idle บินแล้วกัน ต้องเปิด idle บินนะครับเพราะว่าลมแรง เดินทางนะครับเดินทาง หงายท้องนิดนึงนะครับ หงายท้องกันสี่ทิศบ้างนะครับ จริงๆแล้วอาทาหลอดสามารถจะบินได้ถึง 3D ได้นะครับ เพียงแค่ว่า ตรวจสอบ mechanic ให้ดีนะครับ บินได้หมดนะครับ หงายท้องกันสี่ทิศนะครับ หันไปหัวไปทางซ้ายทางขวา หันหางเข้ามานะครับ แล้วเราก็หมุนนะครับ ลมแรงนะฮะลมแรง โอ้ย ลมมันนำไปด้วยนะครับลม หงายท้องนะครับเอาหัวเข้านะครับ เอาหางเข้าเอาหัวเข้าเอานั่นเข้าเอานี่เข้านะครับก็ฝึกกันไปนะฮะท่านผู้ชม หมุนช้าๆกันรอบทิศนะครับกับ invert นะครับ ให้นิ้วเรามันเคยนะครับ ดึงเข้ามาใกล้ตัวนะครับ เดินทางบ้างนะครับกับรอบ normal นะครับ3 นาทีแล้วนะครับ วันนี้พอได้โนนนิ้วบ้างนะครับ หมุนมาเป็น normal นะครับหมุนมาเป็น normal โอเคลงจอดนะครับท่านผู้ชม ลงจอดอย่างปลอดภัยนะฮะเที่ยวบินนี้ขอขอบคุณสจวตมากๆนะครับ ได้มาบินแค่นี้ก็มีความสุขแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ว่าจะยังไงก็ตามนะครับเราเล่นเพื่อความสุขนะครับสำหรับลำนี้ก็ บินได้เรื่อยๆนะครับมีช่วงหนึ่งที่มันวืบลงไปนะครับเพราะว่า เหมือนลมมันหอบไปด้วยเลยนะครับผมต้องดึงพีทบวกขึ้นนะครับ มันก็เหมือนว่ามันดึงลึกขึ้นอ่ะคือมันเหมือนจะดึงไม่ขึ้นนะฮะเพราะว่าช่วงที่ลมมันตบลงไปนะครับพอผมฟิปหน้าไปปุ๊บลมมันตบตามไปเลยนะครับ ก็เลยใจหายไปนิดนึงนะครับแต่ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับเพราะว่าถ้าเล่นในลักษณะที่ลมแรงแบบนี้นะครับ ถือว่า ก็จะเล่นยากๆหน่อยนะฮะใกล้ค่ำแล้วนะครับก็ยังไงเพื่อนๆมารับชมแล้วก็ฝากด้วยนะครับกับ Servo Turbo Pro เฟืองเหล็ก นะครับ Turbo Pro เฟืองเหล็กนะครับตัวละ100 บาทยังไงก็ใครสนใจก็ทักมายังไงนะครับทักมาทางไลน์นะครับ add ไลน์มาที่เบอร์โทรของผมเบอร์นี้หรือว่าโทรสอบถาม ก็ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอตัวไปออกกำลังกายก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
Ice in my veins, I've been driving this train.